สวัสดีครับต่อกันคลิป2นะครับจากเมื่อวานที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะครับมันก็เลยตัดก่อนนะครับก็เลยยังไม่ถึงประเทศ สิงคโปร์เวียดนามแล้วก็ประเทศของเรานะครับไทยแลนด์ เดี๋ยวขอแชร์ ไลฟ์นี้ไปก่อนนะครับที่ Facebook ของผมนะครับเผื่อจะมีคนมาสอบถามเพิ่มเติมเนาะ จะเป็นประโยชน์ไปอีก สำหรับใครที่เข้ามาดูทันสดนะครับก็ทักทายสวัสดีเค โอเคเปิดฟังถูกต้องเหมือนรายการวิทยุอ่ะ ขายของเหรอ ที่ใต้เป็นไงบ้างสถานการณ์โควิดลามไปถึงไหมเอ่ย สัตหีบชลบุรีนี่ ใกล้ระยอง ครับก็เลยสามารถ พูดคุยได้ทันท่วงทีเลยนะครับ แชร์ที่เฟซแป๊บนึงไม่นาน ระนอง อ๋อ ระนอง มีนักบอลแอดไปอยู่นู่นคนนะไป ถ้าไปดูที่สนามก็ฝากทักทายแฟรงค์ด้วยนะครับ แชร์ เผื่อจะฝากของผ่านแฟรงค์ไปเนาะ มาถึงสงขลานครศรีแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละมันหยุดไม่อยู่หรอก ขึ้นอยู่ว่าหรอก เอาว่าตรงๆนะ มันเป็นโลกที่ใช้จุดอ่อนของมนุษย์นะ ใช้ความสะเพร่า ของมนุษย์ใช้ความเห็นแก่ตัวของมนุษย์นะครับ ถ้ายังไม่ถึงว่าไวรัสไม่มีตานะครับ หัวหายลำคอ กว่าจะเห็นโลงศพก็หลั่งน้ำตา ได้หมดตอนนี้แอดเพิ่งไปอ่านมาจาก เบิร์กด้วยนะครับ น่าตกใจน่าตกใจ น่าตกใจว่าปล่อยให้กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ประมาณ 5-6 ปีแล้วมั้ง คนทำงาน มานานมีประสบการณ์ถ้าเขาสนใจจะแก้ไข กูติดหรือยังวะนะอย่าไปตอนนี้นะบอกว่ามันมาถึงหรือยังวะมันใกล้ตัวแล้วยังวะ บางคนติดก็หายเองนะ พวกที่ยังแข็งแรงอยู่อะแต่ว่าไปโจมตีพวกเด็กกับคนสูงอายุ แล้วก็พวกที่มีโรคอ่อนแอ พวกภูมิต่ำ โอเค ให้กดทำอัพเลย ทวง ก็จะไม่ย้อนไปพูดถึง ประเทศที่ได้เล่าไปแล้วนะครับจะต่อเนื่องไปเลยนะถ้าใครสงสัยก็ย้อนกลับไปดูคลิป อัปเดตวัคซีนโควิด-19 001 นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปเนาะ แล้วนี้ถึงประเทศเราแล้วด้วย โอเคสิงคโปร์ใช้งบในการสู้กับโควิดที่750 ล้าน US ดอลลาร์นะครับก็ ใช้งบน้อยกว่าฟิลิปปินส์ที่คนเยอะฟิลิปปินส์มันใช้พันกว่าล้าน US ดอลลาร์นะครับแต่ก็เยอะกว่ามาเลเซีย ใช้ ไม่เท่าไหร่แต่ว่าประชากรมาเลเซียก็เท่านี้ไง แต่น่าคิดตรงนี้ครับสิงคโปร์มันเล็กมากอะ เล็กกรุงเทพอีกแต่ใช้งบถึง750ล้าน US ดอลลาร์นะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะฉีดให้กับคนต่างชาตินะครับที่อยู่มานานด้วยคือที่สิงคโปร์มัน หลากหลายชาตินะครับแล้วมีคนต่างชาติมาทำงานเยอะแน่นอน ประชาชนสิงคโปร์เนี่ยได้รับฟรีหมดรวมไปถึงชาวต่างชาตินะครับที่มาทำงานในสิงคโปร์ก็จะได้รับการฉีด เขาจะฉีดให้คนสูงอายุก่อนคนแก่นะครับแล้วก็คนที่เขาเรียกว่า เป็นกลไกหลักของบ้านเมืองเขาอะนะครับคนที่ อยู่ในตำแหน่งสำคัญที่จะต้องพัฒนาประเทศหรือขับเคลื่อนประเทศเขาจะฉีดให้คนกลุ่มนี้ก่อนคนที่มีประโยชน์กับประเทศอะ แล้วก็จะฉีดให้พวกผู้ใหญ่ที่ทำงานได้ก่อนคือ จะสังเกตนะครับจะคล้ายๆกับฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็จะฉีดให้กับคนแก่แล้วก็คนที่ทำงานในโรงงานเพื่อให้อุตสาหกรรมขับเคลื่อนได้เพราะตอนนี้ญี่ปุ่นย้ายโรงงานไปที่ฟิลิปปินส์ก็เยอะนะครับส่วนสิงคโปร์คือฉีดให้คนสูงอายุคนที่มีประโยชน์กับประเทศเป็นกลไกหรือขับเคลื่อนประเทศแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ที่ทำงานเพื่อที่จะให้ทำงานขับเคลื่อนประเทศไปได้นะครับ ฟรี แต่แน่นอนครับ วัคซีนที่สั่งนะครับก็คุ้นชื่อนะครับมาจากไฟเซอร์นะครับทางฝั่ง US แล้วก็ซีโนแวคของจีนแสดงว่าซีโนแวคเนี่ยมาตรฐานนะครับ ก่อนที่จะไปที่ประเทศไทยนะครับก็ไปดูที่ คู่รักคู่แค้นในสายฟุตบอลนะครับก็คือเวียดนามแข่งกันชิบหายเลยไปบัฟกันสุดๆเลยสุดท้ายพอเรื่องของเป็นเรื่องของเป็นเรื่อง เป็นอยู่คือหรือตายเวียดนามกับไทยพอๆกันครับ เพราะว่า ไม่มีรายงานว่าเวียดนามสั่ง วัคซีนจากต่างประเทศ อย่างที่แอดเคยบอกในคลิป 001 ว่า จะมีอยู่3ประเทศนะครับที่ มุกในการที่จะผลิตวัคซีนเอง ก็มีเวียดนาม มีไทย อะไรอีกประเทศไม่รู้จำไม่ได้แต่มีเวียดนามกับไทยเนี่ยที่มุกที่จะผลิตวัคซีนเองนะครับ ในรายงานเขาก็บอกว่า รัฐบาลของเวียดนามเนี่ยก็ยังโฟกัสนะฮะก็ยัง คิดที่จะผลิตเองอยู่ แต่เขาก็ไม่ประมาทเขาก็ไปคุยกับทางฝั่งอังกฤษกับอเมริกาที่จะสั่งวัคซีนไฟเซอร์นะครับจากบริษัทไฟเซอร์ไบโอเทคมาด้วยนะ แล้วก็ซีโนแวคของจีนแล้วก็ของรัสเซียนะครับก็คือ ในขณะที่มีแผนที่จะผลิตเองเป็นหลักแต่ก็ ไม่ประมาทคือเขาก็ไม่ประมาทแหละเขาก็ คุยไว้ในเบื้องต้นว่า จะสั่งนะเวียดนามก็สนใจจะสั่งนะ แล้วเขาจะทดลองวัคซีนของเขาเองนะครับในวันที่17ธันวาคมซึ่งก็ผ่านมาแล้วไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงนะครับ คาดหวังว่าวัคซีนที่ เวียดนามจะผลิตเองเนี่ยจะเสร็จในปี 2022 ดู อันนี้ใกล้สิ้นปี 2020 ปีหน้า 2021 เวียดนามบอกว่าวัคซีนที่เขาผลิตเอง จะสำเร็จในปี 2022 ใช้เวลาปีหนึ่ง แต่ระหว่างนี้คงสั่งแหละนะครับ แล้วก็จะทดลองกับคนเวียดนามนั่นแหละ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ก็มาดูที่ประเทศเราครับไทยแลนด์นะครับประเทศไทย ที่อ่านมาใช่ไหม แต่ละประเทศอย่างเช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์มาเลเซียจะมีรายงานประมาณยาวเท่านี้นะครับเทียบความยาวประมาณเท่านี้นะครับ เนี่ยอินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็ประเทศอะไรอีกประเทศจำไม่ได้นะครับ มาเลเซียจะแคบมาหน่อยสิงคโปร์ก็จะแคบอีกแต่เขาแคบโดยที่ชัดเจนเขาใช้เงินเยอะในการที่ซื้อวัคซีน ของเวียดนามของไทยเท่ากันครับ รายงานประมาณเท่านี้ สั้นมากรายงานนิดเดียวจริง ของอินโดอย่างนี้ ตามรายงานของบลูมเบิร์กนะครับเขาบอกว่าประเทศเราเนี่ยประเทศไทย จะ ฉีดให้กับ 50% ของคนในประเทศก่อน คือครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรกับการ ที่ครึ่งหนึ่งอ่ะเหมือนกับโครงการคนละครึ่งอ่ะฉีดวัคซีนก็ฉีดให้ครึ่งหนึ่งก่อน อีกครึ่งหนึ่งก็ลุ้นเอานะครับ สั่งมาแค่26ล้านโดส ถ้าฟัง ad ในคลิป001แล้วก็มาคลิป002ประชากรเรามีประมาณเกือบ70ล้านคนแต่สั่งมาล็อตแรกประมาณ26ล้านโดสในขณะที่ประเทศอื่นในอาเซียนสั่งกันเป็นหลักร้อยโดสร้อย เยอะอะ แล้วก็ไม่มีชื่อของบริษัทไฟเซอร์กับซีโนแวคจากจีนนะครับ ใช้ของแอสตราเซเนกานะครับ คาดว่าจะฉีดให้กับอย่างที่เขาบอกเลย report รายงานนี้ ข้อมูลตรงอยู่นะครับ30ล้านคน ก็คือครึ่งหนึ่งแหละคนละครึ่งนะครับ แล้วก็ผลิตเองครับกำลังค้นคว้าอยู่ส่วนหนึ่ง ไอโครงการที่จะผลิตวัคซีนโควิด -19 เองของไทยเนี่ย จะ เริ่ม เฟสแรกเดือนเมษาเฟสที่2มิถุนา ปีหน้า เท่ากับว่าเราต้องรอมกราคมกุมภามีนา3เดือนไปสตาร์ทเอาเมษานะครับในเรื่องของงบ ชื่อว่า BioNet Asia นะครับ ของไทย เฮีย รายงานมันตรงจริงแหละเพราะว่าในคลิป001ออสเตรเลียเนี่ยสนใจมั่นใจในวัคซีนของทุกประเทศนะครับแล้วก็จะรับวัคซีนของไทยเนี่ยที่จะทดลองผลิตเนี่ยเอาไปใช้ทดลองกับคนออสเตรเลียด้วย ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะทดลองกับคนไทยในออสเตรเลียหรือเปล่าเพราะว่า คนไทยในออสเตรเลียก็เยอะนะครับ อันนี้คือรายงาน อัปเดตวัคซีนโควิด -19 นะครับทั้งหมด ในเดือนธันวานะครับเดี๋ยวในเดือนมกราจะมาแปลแล้วก็เล่าให้ฟังใหม่ เนี่ยประมาณนี้นะครับคลิปนี้จะไม่ยาวมากเพราะว่ามีชื่อคลิปมีประเทศไทยอยู่ด้วยนะครับอาจจะมีคนสนใจเข้ามาดูว่าประเทศเรามีแผนยังไงในการรับมือกับโควิด -19 นะครับแล้วก็เรื่องวัคซีน ซึ่งก็อย่างที่ได้บอกไปครับว่า มันรายงานจากบลูมเบิร์กของไทยกับเวียดนามเนี่ยมีแค่นี้แต่ว่า เนี่ยอย่างเงี้ย ของอินโดนีเซียเท่านี้ของไทยมันประมาณนี้ ก็ขอให้โชคดีครับแล้วก็รักษาตัวเองไว้ก่อนนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ เห็นเชพิมพ์อะไรมาเยอะเลยเดี๋ยวแป๊บดึงไปดูก่อน เชก็บอกเรื่องปัญหาแล้วว่า ไม่แก้ที่ท้องถิ่นแล้วก็ คือ แม้กระทั่งนโยบายก็เหมือนกับทำครึ่งๆครับ ครึ่งๆกลางๆใช้คำง่ายๆคือครึ่งๆกลางๆอ่ะประเทศเราทำอะไรครึ่งๆกลางๆ ไม่เหมือนตอนหาเสียงนะเชบอก ก็นั่นแหละครับก็ช่วยเหลือกันครับเราประชาชนก็ช่วยเหลือกันนะครับ เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วก็ตอนเลือกตั้งก็นั่นแหละต้องรอเลือกตั้ง เขาเรียกอะไรนะสหรัฐอะ โดนัลด์ทรัมป์ยังแพ้โจไบเดนเพราะว่า ประชาชนอเมริกา เขาเลือกโจไบเดนเยอะกว่าแล้วก็การนับคะแนนเป็นอย่างเที่ยงธรรมถูกต้อง โจไบเดนก็เข้ามาบริหารแทนทรัมป์นะครับ ในอีก4 ปีข้างหน้า ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรโดยที่คนรุ่นใหม่ได้สตาร์ทให้แล้วเนี่ย ก็ต้องแบบนั้นแหละครับก็ต้อง ใช้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงแล้วก็ต้องช่วยเด็กมัน นี่แหละนะครับเดี๋ยวบ่าย 2เดี๋ยวเปิดกระดานโอเล่กุน่าโซชาต่อครับผม โชคดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อ๋อคลิปนี้อัดวันที่ พุธที่30ธันวาปี2020นะครับหรือปี63 20ธันวาเวลาบ่ายโมงครึ่ง